สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel ZoneGus Likeสาระ วันนี้นะคะก็จัดคลิปตามคำขอมาให้กันอีกเช่นเคยนะคะ กับน้องๆที่ขอตัวละครสาวผมสีน้ำตาลกันเอาไว้ แต่ในคลิปนี้นะคะจัดมาให้เฉพาะนางเอกเน้นๆเลยนะคะ อาจจะมีสีตาที่หลากหลายกันไป มีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทย แต่ละเรื่องที่คัดมาเนี่ยก็จะได้ว่าสนุกทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ ซึ่งจะเป็นนางเอกคนไหนนะคะ จากเรื่องใดบ้างนั้น ลองไปรับชมกันก่อนเลยค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่สิบนะคะ ก็คือจิฮิโร่ โองิโนะนะคะ เด็กสาวตัวน้อยๆจากอนิเมะเรื่อง Spirit Away มิติวิญญาณมหัศจรรย์ เธอเป็นเด็กอายุเพียงแค่สิบขวบที่ต้องออกเดินทางย้ายบ้านเพื่อไปอาศัยยังเมืองใหม่พร้อมครอบครัวอย่างไม่เต็มใจ ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันชื่อดังจากสตูดิโอจิบลิที่เป็นที่รู้จักและกล่าวถึงมาแล้วทั่วโลก กวาดรายได้ในญี่ปุ่นมาแล้วกว่า สามหมื่น ล้านเยนทำให้กลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำกำไรสูงสุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น เรื่องราวของจิฮิโร่เด็กสาววัยสิบปีจอมงอแงและดื้อรั้น ที่กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางย้ายมาบ้านใหม่กับพ่อแม่ แต่กลับหลงทางเข้าไปในอีกมิติหนึ่งโดยบังเอิญ ทำให้พ่อและแม่ถูกสาปเป็นหมู และเธอต้องติดอยู่ในมิติที่เต็มไปด้วยภูตผี และเรื่องราวมหัศจรรย์ที่เธอไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อนิเมะเรื่องนี้มาในแบบภาพยนตร์ มีความยาว สองชั่วโมง ห้า นาที มีทั้งภาคไทยและซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่เก้านะคะ ก็คือ ฮิโรอิน จากอนิเมะเรื่อง เอมิเซีย เด็กสาวในตาหวานเยิ้มชวนฝันที่เล่นเอาสาวๆหลายคนต้องอิจฉาเธอคนนี้ เพราะเธอถูกรายล้อมไปด้วยบรรดาหนุ่มๆ ที่ล้วนแล้วแต่มีความหล่อเหลาระดับนายแบบมากหน้าหลายตา มาคอยเอาใจเธอแทบทุกฉากทุกตอน เธอนั้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับสูญเสียความทรงจำ แต่ทว่าภาพเหตุการณ์ที่เธอได้พบเจออยู่นั้น มันทำให้เธอเริ่มทำให้ความทรงจำของเธอค่อยๆกลับคืนมา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อเด็กสาวที่ถูกเรียกว่าฮิโรอิน เธอตื่นขึ้นมาและพบว่าเธอนั้นจำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ชื่อ กิจวัตรประจำวัน หรือแม้แต่คนใกล้ตัวของเธอ หรือพูดง่ายๆก็คือเธอจำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ชายแปลกหน้าที่ออกตัวว่าเป็นแฟนหนุ่มของเธอ เธอจะต้องตามหาเศษเสี้ยวของความทรงจำกลับคืนมาให้เร็วที่สุด โดยได้รับความช่วยเหลือจากวิญญาณภูตน้อยโอริออน อนิเมะเรื่องนี้มี สิบสอง ตอนเป็นซับไทยค่ะ อันดับที่ แปด สาวน้อย โฮตารุ ทาเคกาวะ จากอนิเมะเรื่อง โฮตารุบิโนะโมริเอะ หรือสู่ป่าแห่งแสงหิ่งห้อย เด็กสาวไร้เดียงสาที่เดินพลัดหลงเข้าไปยังป่าแห่งภูตผี เธอได้รับความช่วยเหลือจากชายหนุ่มปริศนาที่สวมหน้ากากแมวเอาไว้ เขาคนนั้นก็คือกิ่ง การพบกันในครั้งนี้ทำให้เขาและเธอเกิดเป็นความผูกพันและนำมาซึ่งจุดเริ่มต้นของความรักระหว่างเขาและเธอ เด็กสาวตัวน้อยๆได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันหนุ่มกิ่งก็ยังคงความหนุ่มอยู่เสมอไม่มีวันแก่เฒ่า ความรักที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งต้องห้ามระหว่างมนุษย์และปีศาจ ความสัมพันธ์ที่เกินกว่าคำว่าเพื่อน เขาและเธอจะลงเอยลงเช่นไร พบกับอนิเมะฉบับ The Movie เรื่องสั้นที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพ ที่จะทำให้คุณต้องซาบซึ้งไปกับเรื่องราวความรัก ระหว่างสาวน้อยโฮตารุ และภูตหนุ่มนามว่ากิ่ง เขาและเธอจะลงเอยลงเช่นไร อนิเมะเรื่องนี้มีความยาว สี่สิบห้า นาที เป็นซับไทยค่ะ อันดับที่ เจ็ด เซนโตะ อิซุสุ เด็กสาวลูกครึ่งหน้าตาสะสวยจากอนิเมะเรื่อง อามากิ บิลเลียนพาร์ค หรือปฏิบัติการพลิกวิกฤตสวนสนุก เปิดฉากมานะคะ เธอก็ถือปืนจ่อหน้าพระเอกของเราซะแล้ว ดูเพลินๆแล้วเนี่ย เธอน่าจะเป็นเด็กสาวที่ดูเซ็กซี่ หน้าตาดูมีเสน่ห์ แต่ทว่าเธอนั้นเป็นเด็กสาวที่หน้านิ่ง และเข้าใจยากมากเลยทีเดียวค่ะ กับอนิเมะที่จะได้ว่าเป็นอนิเมะที่เหมือนกับหลุดไปอย่างโลกนิยายของแฟนตาซีของวอลต์ดิสนีย์ยังไงอย่างนั้นเลย กับอนิเมะแนวเวทมนต์ที่สามารถนำฉากในโลกปัจจุบันมาผสมผสานให้เข้ากันอย่างลงตัว กับเด็กหนุ่มนามว่าคานิเอะเซยะที่ถูกเชิญมาอย่างสวนสนุกร้างโดยบังเอิญ และเขาก็ได้ถูกเชื้อเชิญให้มาเป็นผู้บริหารสวนสนุกแห่งนี้ เนื่องจากที่นี่กำลังจะถึงจุดจบ สิ่งสำคัญนั่นก็คือเขาจะต้องฟื้นฟูสวนสนุกให้มีผู้เข้าชมตามจำนวนที่ต้องการ อนิเมะเรื่องนี้มี สิบสาม ตอนเป็นซับไทยค่ะ อันดับที่ หก มิซึทานิ ชิซุคุ เด็กสาวหัวดีหน้าตาน่ารักจากอนิเมะเรื่องหวานใจนายตัวป่วน ชิซุคุนะคะจัดได้ว่าเป็นเด็กสาวที่มีความฉลาดหลักแหลม หัวดี และเธอก็ไม่สนใจอย่างอื่นเลยนะคะ นอกจากการเรียน แต่ทว่าวันหนึ่งเนี่ยเธอกลับได้รับมอบหมายให้เอาเอกสารไปให้กับฮารุเพื่อนร่วมชั้นของเธอ ซึ่งฮารุนั้นนะคะจะได้ว่าเป็นเด็กหนุ่มที่เบื่อหน่ายกับการเรียนแบบสุดๆ เพราะเขาได้ก่อเรื่องไว้ตั้งแต่เริ่มเปิดภาคเรียน แล้วก็ได้รับความเข้าใจผิด จึงทำให้เขานั้นต้องการที่จะหลีกหนีจากสังคมที่สุดแสนจะวุ่นวาย จากความบังเอิญกลับกลายเป็นความผูกพันระหว่างคนสองคน ซึ่งจะนำมาซึ่งความรักสุดกุ๊กกิ๊ก หวานบ้าง ฮาบ้าง ที่ชวนให้คนดูเนี่ยต้องคอยลุ้นคอยเชียร์ และแน่นอนค่ะว่าจะต้องอดอมยิ้มไปกับอนิเมะเรื่องนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน อนิเมะเรื่องนี้นะคะมีด้วยกัน สิบสาม ตอน เป็นพากย์ไทยค่ะ อันดับที่ห้า เคนโร โฮโร หมาป่าสาวเจ้าเสน่ห์จากอนิเมะเรื่อง Spice and Wolf พ่อค้าหนุ่มกับเทพหมาป่าสาว เธอนั้นจัดได้ว่าเป็นหมาป่าที่มีหน้าตาที่น่ารักน่าดูเลยทีเดียวนะคะ กับเรื่องราวของพ่อค้าเร่นามว่าคราฟลอเรนซ์ซึ่งเป็นพ่อค้าที่เดินทางค้าขายจากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่ง ด้วยความใฝ่ฝันที่ว่าอยากจะมีร้านค้าเป็นของตัวเอง จู่ๆวันหนึ่งเมื่อเขามาที่เมืองพาสลอย ซึ่งเป็นเมืองที่เขาได้พบกับเทพหมาป่า ซึ่งอยู่ในร่างของหญิงสาวที่มีนามว่าโฮโร โดยโฮโรนั้นเป็นผู้ที่อวยพรให้ข้าวสาลีในทุ่งอุดมสมบูรณ์ แต่แล้วเมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไป มนุษย์ไม่ต้องการเทพเจ้าอีกแล้ว โฮโรจึงตัดสินใจขอติดตามลอเรนกลับไปยังบ้านเกิดของตัวเอง ทางด้านทิศเหนือที่เมืองโยยสึ ซึ่งเรื่องราวของทั้งคู่มาบรรจบกันในเส้นทางแห่งการค้า การเดินทางจึงได้เริ่มต้นขึ้น อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันสองภาครวม ยี่สิบห้า ตอน เป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่สี่นะคะ ก็คือซูซูมิยะฮารุฮิ จากอนิเมะเรื่องเรียกเธอว่าพระเจ้าซูซูมิยะฮารุฮิ นางเอกที่ขอบอกเลยค่ะว่าอาจจะทำให้คนดูถึงกับรำคาญเธอคนนี้กันเลยทีเดียว กับความเจ้ากี้เจ้าการ ความบ้าอำนาจ ชอบบงการนู่นนี่นั่น จนคนดูหลายคนคงมีอารมณ์ประมาณว่าจะมีใครจัดการกับแม่สาวคนนี้ได้มั่งไหมเนาะหรือว่าหมั่นไส้เหลือเกินประมาณนี้เลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉากที่เธอเนี่ยถ่ายหนังในเรื่องนั่นเองล่ะค่ะกับอนิเมะไซไฟแฟนตาซีที่ทำเอาคนดูทั้งขำและก็งงแตกไปตามๆกัน กับการตามหาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาว ผู้เดินทางข้ามกาลเวลา มนุษย์ต่างมิติ หรือแม้แต่ผู้ที่มีพลังพิเศษ โดยผ่านการเล่าเรื่องราวผ่านมโนคติของพระเอกของเรื่อง หรือหนุ่มเขียวของเรานั่นเอง อยากรู้ว่าอนิเมะเรื่องนี้จะสนุกสนานขนาดไหนนั้น ต้องลองไปหามารับชมกันดูนะคะ อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกัน ยี่สิบแปด ตอน เป็นภาคไทยค่ะ และมากันที่อันดับที่สามนะคะ ก็คือมิซากะ มิโคโตะ จากอนิเมะเรื่องโทอารุ คากาคุโนะเรลกัน หรือเรลกัน แฟ้มลับคดีวิทยาศาสตร์ สาวน้อยผมสั้นสีน้ำตาลอ่อน หนึ่งในเจ็ดผู้ใช้พลังจิตระดับห้า ที่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดเป็นอันดับที่สาม ของเมืองแห่งการศึกษา ผู้มีพลังจิต จัดเป็นนักเรียนพิเศษที่ถือว่าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์กว่านักเรียนทั่วไปซึ่งในเมืองแห่งการศึกษานี้จะประกอบไปด้วยโรงเรียนชั้นนำจาก ยี่สิบสาม เขตในเมือง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรงเรียนสตรีระดับมัธยมต้น โทคิวาได แต่เนื่องจากมีเหตุการณ์ความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากผู้ใช้พลังจิตอย่างผิดกฎหมาย จึงได้มีการจัดตั้งหน่วยงาน Judgment เข้าปราบปรามและคลี่คลายคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้พลังจิตทั้งหมด แต่ไม่มีใครรู้ว่าเมืองแห่งการศึกษากำลังปิดบังบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับการสร้างเหล่าผู้มีพลังจิตอย่างลับๆอยู่ด้วย อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันสองภาครวม สี่สิบแปด ตอน เป็นภาคไทยค่ะ มากันที่อันดับที่สองนะคะก็คือสาวน้อยไอซากะไทกะ สาวน้อยร่างเล็กอย่างกับตุ๊กตาสุดน่ารักจากอนิเมะเรื่องโทราโดราใหญ่ตัวร้ายกับนายหน้าโหด เห็นหน้าตาน่ารักและรูปร่างเล็กกระทัดรัดแบบนี้แล้วหนุ่มๆหลายคนอาจจะคิดว่าแหมสเปคฉันเลยใช่ไหมล่ะคะแต่ขอเตือนก่อนนะคะว่าถ้าใครคิดจะจีบแม่เสือมือถือคนนี้แล้วล่ะก็คงต้องเสี่ยงเจ็บตัวน่าดูเลยล่ะค่ะเพราะไอซากะไทกะเธอจะได้ว่าเป็นคนที่เลือดร้อนอารมณ์รุนแรงขี้หงุดหงิดและที่สำคัญชอบลงไม้ลงมือหรือจะเรียกว่าประเภทมือถึงตีนถึงนั่นเองนะคะจากอนิเมะรักคอมเมดี้กับเรื่องราวของหนุ่มสาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นที่กล่าวขวัญของบรรดานักเรียนทั้งโรงเรียนที่ทั้งสองต่างคนต่างแอบหลงรักเพื่อนของแต่ละคนจนนำมาซึ่งความเข้าใจผิดและทำให้แปรเปลี่ยนจากคู่กัดกลายเป็นคู่รักที่ทำให้คนดูต้องยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตามไปด้วยนั่นเองค่ะอนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกัน ยี่สิบห้า ตอนเป็นภาคไทยค่ะ และมากันที่อันดับที่หนึ่งนะคะก็คือยูกิอาสึนะเด็กสาวสุดแกร่งขวัญใจของหนุ่มๆหลายๆคนจากอนิเมะเรื่อง Sword Art Online ซึ่งบุคลิกในเกมของเธอนั้นนะคะจะเป็นคนที่รักอิสระ แต่ชีวิตจริงกลับอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างเข้มงวดเป็นพิเศษ เรื่องราวในโลกอนาคตในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เทคโนโลยีทางด้าน Visual Effect พัฒนาจนเรียกได้ว่าเป็นยุคของเกมออนไลน์ที่ผู้เล่นสามารถพาตัวเองไปสู่โลกใบใหม่ที่สุดจินตนาการได้โดยผ่านทาง NerveGear ซึ่งเกมแรกที่ได้ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นั่นก็คือ Sword Art Online โปรเจกต์การสร้างโดยศาสตราจารย์อากิฮิโร่ คายาบะ จุดเด่นของเกมเกมนี้ก็คือเป็นโลกแห่งการใช้อาวุธประเภทดาบที่ไม่มีเวทมนต์และไม่มีอาวุธระยะใดโจมตีได้แม่นยำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นหาได้มีใครจะล่วงรู้ได้ว่าปราสาทลอยฟ้าสีดำแห่งนี้ได้กลายเป็นคุกที่กักขังอิสรภาพของพวกเขาเอาไว้ในเกมที่ความตายไม่มีคำว่า Continue ในเรื่องนี้ภาคหลักมีด้วยกันสองภาครวม สี่สิบเก้า ตอนมีทั้งภาคไทยและซับไทยค่ะ ก็จัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับสาวๆดีกรีระดับนางเอกผมสีน้ำตาลชอบคนไหนเชียร์คนไหนก็ลองไปหามารับชมกันนะคะฝากติดตามช anel ใหม่กันด้วยนะคะกับ ช anel ZoneGus Life on the World รายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะคะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ